ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์ ตอนอยู่ให้ห่างจากพื้นที่แคบๆ
เฮ้ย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  กล้ามังกรมาแล้ว
ฉันไม่กลัวหรอก
ติดกลับเข้าไป ฮ่า อ่าหลุดอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น ไอ้ไอ้ เฮ้ย โอ้ไม่นะนิ้วของฉันติด เจ็บจังเลย
ไปดูกันเถอะ
นายอำเภอลาบราดอร์ นิ้วของผมติดครับ
เดี๋ยวอย่าดึงนะ นิ้วจะเจ็บมากกว่านี้ เดี๋ยวเราช่วยเอง
เอ๊ะ เรียบร้อยอย่าใหญ่นิ้วเข้าไปในรูเล็กๆอีกนะโอเคอ่าฮะเข้าใจแล้ว
ขโมย
ขโมยละ
ไปเร็ว
หยุดขโมยทีใครก็ได้ช่วยด้วย
หยุดอยู่ตรงนั้น
ตำรวจ ทางนี้
เร็วเข้าตำรวจกำลังมาซ่อนตัว ตรงนี้ตรงทางไหนดิ ตรงนี้เหรออ๋อเราซ่อนข้างล่างนี้ได้
โอเค
ติด มือมือติดแล้ว หยุดดึงก่อนเจ็บจัง
เบรก หนีไม่พ้นหรอก
ทำยังไงดี
นายถูกจับแล้ว
จะไม่ทำเรื่องไม่ดีอีกแล้ว
อ๋อ อีกสองคนปีนข้ามไปแล้วไล่ตามไป
เร็วเข้า ไง
นั่นอันตรายมากนะ
เท้าของฉันติด มันไม่ยอมออก เจ็บจัง เออ เออ
เธอถูกจับแล้ว ปาปิยองฝากเธอจัดการต่อด้วยนะ
รับทราบ
โดบี้ไปกันเถอะ
เออเออเออ
เธอก็ติดด้วยเหรอ
ไม่น่าทำเรื่องไม่ดีเลย
ต้องหาที่ซ่อนตัว โอ้โอ้ ที่นี่แหละเหมาะที่สุด เงี้ย โอ้ไม่นะ ตัวฉันติด
ฮะเขาไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
อยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ย ทางนี้
แย่สุดๆเลย
หมาป่าใหญ่
ช่วยด้วย
อันตราย
เอ๊ะ เอ๊ะจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น่ากลัวมากพาฉันออกไปที
หัวหน้า
หมาป่าใหญ่ตำรวจเพิ่งช่วยเราไว้อะนายก็ติดด้วยเหรอ
ฉันจะไม่มุดเข้าไปในท่ออีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆการเอามือเท้าหรือส่วนหนึ่งของร่างกายเข้าไปในพื้นที่แคบๆนั้นอันตรายมากเธออาจจะติดหรือได้รับบาดเจ็บ หากติดขึ้นมา อย่าดึงแรงๆไม่งั้นมันอาจจะแย่ลง ใจเย็นๆและขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ โปรดจำให้ขึ้นใจเลย